สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ Krupu จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะก็คือการนำข้อมูลที่เรารวบรวมได้นะคะ มาเขียนในรูปของแผนภูมิที่มีลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แผนภูมิแท่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะคะ ก็คือชื่อของแผนภูมินะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชื่อของแผนภูมิจะอยู่ที่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีเส้นที่มีลักษณะเป็นแนวตั้งนะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นแนวนอนนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างอันนี้เลยนะคะ ตัวอย่างแผนภูมิแท่งนี้นะคะ ชื่อของมันก็คือแผนภูมิที่แสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ในแนวตั้งของแผนภูมิแท่งนี้นะคะ จะแสดงจำนวนนักเรียนโดยเริ่มที่ศูนย์คนนะคะ แล้วก็สองคน สี่คน หกคน แปดคน แล้วก็สิบคนนะคะต่อไปในแนวนอนนะคะของแผนภูมิแท่งนี้จะแสดงชื่อผลไม้นะคะ จะจากแผนภูมินี้นะคะก็จะมีผลไม้ก็คือส้มแตงโม กล้วย แล้วก็แอปเปิลนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ทีนี้มาตอบคำถามแผนภูมิแท่งนี้นะคะ เขาถามว่าแผนภูมิแท่งนี้แสดงอะไรอ่ะแสดงอะไร แสดงอยู่ข้างบนนี่ค่ะ เราก็จะตอบได้ว่าแสดงจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้ชนิดต่างๆนะคะอ่ะเขียนลงไปเลยจำนวนนักเรียนที่ชอบผลไม้ชนิดต่างๆอ่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองถามว่าผลไม้ที่นักเรียนชอบมากที่สุดนะคะ เราก็มาดูที่แผนภูมิ แท่งไหนที่มันอยู่สูงที่สุดก็คือแอปเปิลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแอปเปิลจะเป็นผลไม้ที่นักเรียนชอบมากที่สุด เราก็ตอบค่ะแอปเปิลต่อไปข้อที่สามถามว่าผลไม้ที่นักเรียนชอบเป็นอันดับสามนะคะ เราก็มาดูว่าแท่งที่สามเนี่ยที่นักเรียนชอบคืออะไร แท่งแรกเนี่ยที่สูงที่สุดก็คือแอปเปิล รองลงมาก็คือแตงโมใช่ไหมคะ แล้วก็อันดับที่สามก็คือกล้วย อ่ะก็ตอบเลยกล้วยต่อไปข้อที่สี่ถามว่านักเรียนชอบส้มกับกล้วยมีจำนวนกี่คนอ่ะส้มเนี่ยชอบทั้งหมด เราก็ดูแท่งส้มนะคะ ชอบทั้งหมดสี่คน ต่อไปกล้วยชอบทั้งหมดหกคนอ่ะแล้วก็เอาส้มกับกล้วยมารวมกันสี่รวมกับหกได้เท่ากับสิบคน อ่ะต่อไปข้อที่ห้า มีนักเรียนที่ชอบแอปเปิลมากกว่าส้มกี่คนอ่ะชอบแอปเปิลทั้งหมดไล่ลงไปตึ๊ดๆๆๆจะเห็นว่าอ่ะแอปเปิลเนี่ยนะคะมันเกินเลขแปดมา มันเกินแปดคนมาแต่ว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างเลขแปดกับเลขสิบแสดงว่าแอปเปิลก็คือเก้าคนนะคะชอบแอปเปิลเก้าคนอ่ะต่อไปชอบส้มส้มอ่ะเราก็มาดูที่ส้มค่ะส้มทั้งหมดสี่คนและถามว่ามีนักเรียนที่ชอบแอปเปิลมากกว่าส้มกี่คนชอบแอปเปิลเก้าคนส้มสี่คนแอปเปิลมากกว่าส้มทั้งหมดห้าคนนะคะอืมต่อไปมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนอ่ะเราก็เอานักเรียนแต่ละคนอ่ะแต่แต่ละแท่งที่เขาชอบนะคะชอบส้มสี่คนแตงโมไล่ขึ้นมาอ่ะมันเกินเลขหกมันอยู่กึ่งกลางระหว่างหกกับแปดแสดงว่าชอบแตงโมทั้งหมดเจ็ดคนอ่ะชอบกล้วยชอบกล้วยอยู่ที่เลขหกชอบกล้วยหกคนอ่ะเราก็เอามารวมกันนะคะเอาสี่มารวมกับเจ็ดอ่ะสี่รวมกับเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดแล้วก็รวมกับหกได้เท่ากับสิบเจ็ดแล้วก็รวมกับเก้าอ่ะสิบเจ็ดรวมกับเก้าได้เท่ากับยี่สิบหกคนอ่ะเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะแผนภูมิแท่ง